นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอัธิกาเยกายยายะเทว,วานังปิยตังสุต,ตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสสุวรรณโนมรนังสุขังอระหังสุขตโตนะโมพุทธายะ

ตัวไมหางตัวตัวทำบมวทวิโรจะเนสร้างโัปฏิทินทีตไม่หางโอเรสาภกุณากโรหัสเยเมอนุรถตโวสาเรมบัวตัจะด ทานโยเปติพาคาสเมงโอคาลาโนโเจวามะเกนาเคเนสวันเตไยหาคาสตานันทะรา

เทวาทกโศลไม่หังวัฒนิจังปเตธาสิกุณากรโโปรนโรหังคุริมาโรจะอุปาเรนันทเสวะเลเทระปัจชิเมชาตานราเตติรการมามเสสาเสติมหาเต

Asuntakang Ajakang Pachato Asiwame Angkuli Malakang Hantamoraparir Tancahatanati Asuntakang Akase Asise पाकारसान्दिता चिनावरसान्युता सा का

ยาเยเจวมันโตสโคโตสุราโคชินานุภาเวนชิตุปาทอวทามานุภาเวนชิตาริสังโคสังภานุภาเวนชิตนตารายอสาทามานุภาวะปาริโตจารามิชนปันชเร